ฮัลโหล สวัสดี อยู่กับผม Benz Gm Anime กับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด ใน EP ที่เท่าไหร่วะ เดี๋ยวดูก่อน 14 ไม่ใช่ 14 15 มีแล้ว น่าจะ 16 โอเค น่าจะ 16 จริงด้วย ใน EP ที่ 16 เดี๋ยวใน EP นี้ อะไรล่ะ กินน้ำลายแป๊บ เราจะไปทำประตูนรก ซึ่งมันจะต้องไม่ธรรมดาแน่นอน เดี๋ยวหาเพลงประกอบกัน อยู่ไหนวะ นี่ โอเค ดูเหมือนว่าฟาร์ม แมงมุมของเราจะใช้การได้ดีเลยล่ะ โอเค นั่นไง เข้ามาในกล่องเพียบเลย โอเค ไม่รอช้า เราไปเตรียมของทำประตูไปนรกกันดีกว่า ไปเนเธอร์นั่นแหละ ประตูเนเธอร์นั่นแหละ ซึ่งเราต้องการ obsidian ประมาณ 36 ก้อน ไม่ใช่ มันไม่ธรรมดาใช่ไหมล่ะ obsidian 36 ก้อน ไหนว่าทางขึ้น โดด โดดยงยง เดี๋ยวขอไปเอา obsidian ก่อน โอ้ เจ้ารามะตัวเดิมยังไม่ไปไหนเลย <coughs> ทางไหนวะ โอเค ไปขุด obsidian ก่อน อ่ะ แล้วมันก็มืดจริงๆด้วยแถวนี้ หวังว่าจะไม่มี creeper นะ โอ้ ได้ยินแต่เสียง ใกล้ถึงแล้ว สลามเกิดเยอะแยะเลย นั่นก็สลาม หวังว่าเราขุดอยู่มันคงจะไม่ผลักเราตกลาวานะ เราลงมาชั้นที่ 12 แล้วในเตาเผาของผม กับโต๊ะคราฟยังอยู่อยู่เลย นั่นบ่อลาวาที่เราใฝ่ฝันที่จะขุดนาย ตอนนี้เราต้องการนายมาก เจ้า obsidian โอเค มาขุดกันยาวๆเลย Right. โอเค แล้วเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย 36 ก้อน โอ้โห เปลืองเวลาชีวิตมาก กับการขุด obsidian แล้วเรายังต้องเดินขึ้นไปอีกนะเนี่ย ไปกันเลย มุ่งสู่ข้างบน สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น เอ้นะ โอ้โห pickaxe diamond ผม พังไปครึ่งหนึ่งแล้ว โอ้ย ทางนี้ไปไม่ได้ มันเยอะอย่างนี้เนี่ย หินงอกหินย้อย หินนั่นแหละ ยอกย้อย เกะกะ อย่ามาเถอะ อย่ามาขวางทางเดินของข้า โอ้โห สลาม ไม่เอา เยอะเกินไปแล้ว โอ้ย โอ้ย อย่ามายุ่งกับฉันนะ <coughs> เหมือนจะมีแมว แมวมอง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ทางออกเรา สวัสดีรามะ แกกลายเป็นลามะถ้ำไปแล้ว สลามมันเยอะมากเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยววันหลังทำบันไดให้ดีกว่านี้ดีกว่า ว่างๆกัน ว้าว ดูหมอกในถ้ำนั่นเซ เราก็มาถึงข้างนอกแล้ว มรกตยังไม่อยากได้ เอมเมอรัลด์นั่นแหละ โอ้ย เราจะเดินติดโขดหินบ่อยกันไปแล้ว ดูนั่นสิ ทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะ แล้วก็ปราสาทอันสวยงามของผม ไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่า แต่ผมพอใจมาก ตรงที่เราจะทำประตูไปนรกนั่นเหรอ เราต้องไปเตรียมของกัน เราจะไม่ใช้แต่ออกซิเดียนแน่นอน มีหิน ต้องมีบล็อกดินด้วย ใช่ ต้องมีบล็อกดิน เราต้องการบล็อกดินน่ะนายเจ้า บล็อกดิน บล็อกหิน เฮ้ย หินเรียบดีกว่า เรามีหินเรียบอยู่นี่ ไหนว่า นี่ก็แล้วกัน เอานี้ก็เหมือนกันแหละ พอหรือเปล่า ไม่น่าพอนะ เรียบมาอีก เรียบมา 53 ก้อนงั้นเหรอ โอเค แล้วก็เจ้านี่ไว้ตกแต่ง ใช้เยอะมาก เจ้าหินดำๆเนี่ย นี่ก็ใช้ โอเค ไปเริ่มสร้างกันเลย ประตูนรกของเรามันจะต้องไม่เหมือนใคร หรือว่ามีคนทำแล้วก็ไม่รู้ โอ้ยเสียงเกมดัง โอเค น่าจะพอดีละเสียง สร้างแถวไหนดีอ่ะ นี่เลยไหม ตรงนี้ งั้นเหรอ โอเค แถวนี้แหละ งั้นก็เริ่มจาก จุดนี้เลย ไม่สิ อะไรที่มันขุดง่ายๆ ดินเนี่ยแหละขุดง่าย 1 2 3 4 5 โอเค ต่อขึ้นมา 5 บล็อก จากนั้นก็เลี้ยวซ้าย ขวา ซ้าย โอเค แล้วก็ต่อขึ้นอีก 5 บล็อก 1 2 3 3 ก็พอมั้งเดี๋ยวจะสูงเกินไป เอ้า 4 5 โอเค มันยังอยู่ต่ำอยู่เลย 6 7 8 9 10 โอเค 10 บล็อกเลยแล้วกัน จากนั้นก็ปูไปเลย กว้างเท่าไหร่ดีวะ 10 คูณ 10 เลยแล้วกัน กี่แล้วเนี่ย ปุ๊บ 1 2 3 4 5 จากตรงกลาง 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 จะแปะไป แปะยังไงก็ได้ แปะตามที่เราชอบเลย เพราะว่าผมจะทำเกาะลอยฟ้าไงล่ะ ไงพวก แมวนะ ดินหมดอะ ดินหมดสินะ จะนี่ไปเลยแล้วกัน สวยเหมือนกันแหละ มั้ง ไม่สวยค่อยแก้ สอง สาม สี่ ห้า เฮ้ย ห้า ฝั่งนี้ต่อมาอีกหน่อยนึงแล้วกัน โอเค เดี๋ยวค่อยตกแต่งด้านล่าง ทำด้านบนนี้กัน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วางโต๊ะคราฟเราอะ เฮ้ย พวกแมวนา เราลืมไม้งั้นเหรอ ดูเหมือนผมจะต้องลงไปเอาไม้แหละพวก งั้นก็ คงไม่ตายหรอกมั้ง ดิ่งพระสุธา เอื้อ โอ้โห เลือดหายไปครึ่งหนึ่ง เพื่อเอาดินมาเพิ่มด้วยไหม ดินไปเพิ่ม แล้วก็ไม้ โอ้ my god ไม้ ไม้ไม่มี ทำไมเราต้องเอาไม้ไปด้วย ทำไมเราไม่เอาตัวคราฟไปเลย โอเค เราไม่ต้องใช้ไม้ เอาเตียงไปด้วยดีกว่า มันจะต้องมืดแน่นอนครับวันนั้น ใช่เดินติดแต่ก้อนหินเนี่ย ไม่ใช่ก้อนหิน ก้อนดิน ไหนว่า เดิร์ทของเรา วางปุ๊บหญ้าเกิดเลยเหรอเมื่อกี้ คิดถูกจริงๆเลยที่เอาเตียงมา โอเค เริ่มนอนกันเลยถ้างั้น ขึ้นมาปุ๊บก็ได้นอนกันเลย นี่หวาดเสียวกันแน่นอน ยังไม่มืดเลยฮะ โต๊ะครับ โต๊ะสุภาพ ตั้งไว้กัน เฮ้ย พอเราให้มืดแล้วไม่มืดนะ มืดสักทีเท โอเค นอนได้แล้ว ก็วางจะบล็อกนี้ สองข้าง แล้วก็หนึ่ง สอง สาม วางบล็อกนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วก็บล็อกอะไรสักอย่าง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ต่อขึ้นไปอีกสามบล็อก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วางแค่บล็อกนี้อีก ฝั่งนั้นก็เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สาม แล้วก็วางบล็อกนี้ obsidian เรา กรุณาดูให้ดีก่อนวาง โอ้ no หล่นลงไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วางบล็อกนี้ โอ้ย มีคนโทรมา โอเคครับผม แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย แต่ก็ไม่เสร็จดี เพราะผมต้องทำข้างล่างให้ดูเป็นเหมือนเกาะลอยฟ้าที่ขึ้นจากหลุมนี้ขึ้นไป แล้วก็ทำโซ่ เดี๋ยวผมจะทำโซ่ ดึงเหมือนกับเกาะกำลังจะลอยหนีไป แล้วทำโซ่ล้างไว้ นี่แหละ เอาแล้วครับผม งั้นก็ EP นี้ก็คงมีเท่านี้แหละ EP นี้ก็ได้เยอะอยู่นะ ประตูเนเธอร์ <laughs> เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย